เหตุผลที่ได้รถแห่ตอนแรกทุกคนเมื่อวานนี้ใครได้ดูนางบี มีใครได้ดูนางบีไหมคะเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ที่นางบีบอกว่า ที่นางบีบอกว่าเอ่อนางบีบอกว่าไม่ได้จ้างได้ดูเนาะโอเคเขาไม่ได้จ้างจริงๆนะคะ ตอนแรกไม่ได้จ้างจริงๆ ทีนี้ เราก็นั่งกันอยู่หน้าบ้านนะคะนั่งกันอยู่หน้าบ้านอ่าโอเค นั่งกันอยู่หน้าบ้านเสร็จปุ๊บ ถ่ายงานกันเสร็จ ลูกๆเด็ก ๆ ถ่ายงานกันเสร็จ เขาคือตอนที่เขามาแห่นะคะ มันอยู่ในหมู่บ้านเนาะแล้วเราแบบว่าเราทำงานกันอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้เลยไม่ได้พาลูกๆไปเต้น แต่ไม่ได้ว่าอีกอย่างลูกก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยเขาเขาก็แบบเฉยๆเลยนะคะทุกคนเขาก็ไม่ได้ ถามนู่นถามนี่ถามนั่นไม่ค่ะลูกไม่ได้ถามถึงขนาดนั้นนะคะทีนี้พอเสร็จปุ๊บนะคะเขาเลิกรถแห่ก็เลิกประมาณหกโมงเย็น โอเคเลิกหกโมงเย็นแต่ว่าเป็นอย่างลูกไม่ได้ว่าอะไรอีกยังไม่ได้ถาม แต่ทีเนี้ยเรื่องมันพีคอยู่ตรงที่ว่า รถแห่ออกไปหรือยัง อาร์ตี้เลยบอกเอ้า เนี่ยรถแห่ยังไม่ออกไป มึงก็เรียกรถแห่มาสิกระจัน มึงก็เรียกรถแห่เปิดสิอยากเปิดให้ลูกๆมึงเต้นเนี่ยเอามาให้รถเล่นแต่เฉพาะพวกเราอะทีนี้คือวัยรุ่นแล้วก็คนต่างบ้านเขาออกไปหมดแล้วก็เลยว่า เขาออกไปหรือยัง ก็เลยแบบนี้ รถแห่เป็น เอฟ ซี ไอออสนะมันไปยืนอยู่ตรงนั้นออสบอกมามีเอาเลยมามีมามีเอาเลย ก็เลยเออถามเขาดูลูกถามเขาดูสักครึ่งชั่วโมงเท่าไหร่ ออสโบกจอด ไอ้บักออดโบกจอดรถแห่มาเจ้าค่ะก็คุยกันเขาเขามาถ่ายรูปเป็นสันนังสี่ โอเครถแห่นะบอกว่า แต่แต่พี่บีเลยครับสิให้ผมเท่าใดแล้วแต่เลยครับตัวสั่น หาร้อยตัวถ้าเกิดว่าเป็นนังบีนะนังบีเบาแซวเล่นค่ะมันเจ้าค่ะนังบีก็แซวเล่นเด่นก็หาร้อยตัวครับผมบ่มีปัญหาเลยครับตัวสั่นเออเอาครึ่งชั่วโมงกับครึ่งชั่วโมงมาสั่นโอเค ผลสุดท้ายพอได้รถแห่มาพักกันเฮ่บ้านี่มุเจ้าขาที่เห็นอยู่ในคลิปนะไม่มีคนอื่นเลยนะคะมุเจ้าขา มีแต่ครอบครัวนางบีไทยพี่น้องนางบีซ้ำนั่นเลยค่ะเออนั่นละ บัดนี้มาเด็กน้อยตื่นตาตื่นใจแห้งไหวซุ่มนี่ไม่เคยเห็นรถแห่เนาะเด็กน้อยเนาะ มวนจอยกันว่าสัน โอ้ย จากครึ่งชั่วโมงกลายเป็นเกือบสามชั่วโมงสู รถแห่มาเล่น เออ จากจากครึ่งชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงเจ้าค่ะเล่นตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงจนถึงสองทุ่มครึ่งเนาะ เออ จนถึงสองทุ่มครึ่ง ไปจ้างรถแห่ให้ลูกได้เต้นกัน แต่เต้นกันแบบนี้เมื่อเจ้าเอ๋ย คือหักคือแหงกู